วันนี้มาในรูปแบบใหม่แล้ว วันนี้บ่ได้ไปสวนนะเจ้า ป้าเวียนจะไปแอ่วก่อนนะเจ้า พอดีนัดกับปี้สาวเอาไว้ว่าจะไปแอ่วกั๋นนะเจ้า เพราะว่าเปิ้นจะกลับกรุงเทพฯ วันพูกนี้แล้วนะเจ้า วันนี้ป้าเวียนก็เลยจะไปแอ่วตวยปี้สาวก่อนนะเจ้า ปาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ จะได้บ่เบื่อนะเจ้า หันป้าเวียนไปแต่สวนแต่สวน ก็จะไปแอ่วพ่องนะเจ้า ไป ไปตวยกั๋นนะเจ้า ป้าเวียนปิดประตู๋ ป้าเวียนจะไปแอ่วตี้ไหนก็ตวยไปผ่อกั๋นนะเจ้าทุกคน วันนี้ป้าเวียนจะเป๋นสารถีนะเจ้า จะขับรถปาปี้สาวไปแอ่วนะเจ้า ไป ไปตวยกั๋นนะเจ้า ไปแอ่วกั๋นนะเจ้า วันนี้ป้าเวียนก็ได้แวะแอ่วตี้หลังโรงแรมน่านตึงใจ๋นี่นะเจ้า มาแอบเป๋นแขกของเปิ้นนะเจ้า เพื่อขอถ่ายภาพของเปิ้น ทุกคนจะเป๋นนั้นนะเจ้า เงียบๆ ไว้ น่านตรึงใจนะเจ้า ซึ่งเป๋นโรงแรมตี้มีจื้อของจังหวัดน่านเฮาแห่งนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะเล่นถ่ายรูปกับปี้สาวนี่แป๊บนึ่งก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเฮาปะกั๋นแหมกำนะเจ้า ปักขึ้นลงมานี่ ปักขึ้นลง หนึ่ง สอง สาม วืดไปผ่อเบื้องหลังของช่างภาพ หนึ่ง สอง สาม
สวย นี่
เหมาะเนาะ
เหมาะเลย เราได้บริบทไง คนไทยเวียดเนี่ย เห็นไหม เจ้า เราจะได้บริบทเนี่ย เจ้า เนี่ย เพราะเราต้องการสิ่งแวดล้อม
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ มาผ่อเบื้องลึกเบื้องหลัง ต๋อนนี้เฮาก็มาแวะตี้โรงเรียนบ้านปงนะเจ้า โรงเรียนบ้านปง อำเภอท่าวังผา เป๋นโรงเรียนเก่าของปี้สาวนะเจ้า ตี้เกยมาสอนอยู่ตรงนี้นะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะไปเล่นถ่ายฮูปกับปี้สาวกำก่อนนะเจ้า รู้จักหรือเปล่าเนี่ย แม่ครูเคยมาสอนตรงนี้นะครับ เคยเห็นไหม
รู้จักไหม เธอชื่อเด็กชายอะไร เดี๋ยวจะไปบอกครูสุรีรัตน์ เหรอ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอาท่ากึ่งก้นใส่คลิป กิ่งไม้งามๆ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ยังบ่ไปเถิงไหนเตื้อเจ้าทุกคน ปากั๋นมาแวะตี้โรงเรียนตี้ปี้สาวเปิ้นเกยสอนนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปหาอะหยังกิ๋นตี้ตะวันออร์แกนิกฟาร์มนะเจ้า ก็กว่าจะไปเถิงก็จะแวะไปเรื่อยๆ นะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะหื้อผ่อบริบทของโรงเรียนบ้านปงนะเจ้า โรงเรียนบ้านปงท่าวังผานะเจ้า ปี้สาวเปิ้นก่ำลังไปทักทายครูรุ่นน้องเปิ้นนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปปะกั๋นตี้ตะวันออร์แกนิกฟาร์มนะเจ้า พอดีเปิ้น มันเป๋นคาเฟ่ของ เป๋นครูรุ่นน้องของปี้สาวป้าเวียนนะเจ้า ตะวันแยงต๋าทุกคน ป้าเวียนก็จะต๋าหยีหน่อยๆ เพราะว่าป้าเวียนแป๊แสงนะเจ้า ต๋อนนี้ป้าเวียนก็ได้มาเถิงตะวันออร์แกนิกฟาร์มแล้วนะเจ้า เมนูอาหารก็พร้อมตี้จะเสิร์ฟป้าเวียนแล้วนะเจ้า นี่ ข้าวชอบ สลัดโรล สเต็กป๋านะเจ้า สเต็กปลา น่ากิ๋นมากๆ เลยทุกคน ถ้าใผไปใผมาแอ่วตี้อำเภอท่าวังผาก็มาแวะตี้ตะวันออร์แกนิกฟาร์มนะเจ้า เจิญได้นะเจ้า มีเมนูหลากหลายอย่างนะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนก็จะลุยกั๋นนี่ ป้าเวียนจะขอกิ๋นก่อนเน่อเจ้า หลังจากอิ่มหนำสำราญกั๋นแล้ว ป้าเวียนก็จะปาทุกคนไปผ่อฟาร์มตี้เปิ้นปลูกผักออร์แกนิกนะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะกลับหน้ากล้องไปหื้อทุกคนได้หันนะเจ้า จะได้ชมบรรยากาศในฟาร์มนะเจ้า นี่ทุกคน อันนี้เป๋นมะเขือเทศเชอรี่ญี่ปุ่นนะเจ้า ก่ำลังออกลูกออกหน่วยเต็มไปหมดเลยนะเจ้าทุกคน แต่ว่ามันยังบ่สุกเตื้อนะเจ้า เริ่มจะแดงเป๋นบางต้นแล้วนะเจ้า โอ้ย ทุกคน ว่านี่ นี่ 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 เป๋นพวงเต็มไปหมดแล้วนะเจ้า ว่าต้นนี้เหรอ ว่าขนาดนักเลยนะเจ้า แต่ตรงเนี้ยงามขนาดนักเลย นี่หันกั๋นชัดๆ เลยนะเจ้า ลูกดกขนาดนักเลยเจ้า ป้าเวียนเกยมาเก็บเมื่อปี๋ก่อนนะเจ้า มันสุกเต็มต้นไปหมดเลย ป้าเวียนมารอบนี้ยังบ่ตันสุกเตื้อนะเจ้า เพราะว่ายังเป๋นลูกอ่อนๆ อยู่ก็มีนะเจ้า มีไปสุดนั่นเลยนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวป้าเวียนจะปาไปผ่อผักสลัดต่อนะเจ้า ไป เดี๋ยวไปผ่อกั๋นนะเจ้า นี่โดมนี้จะเป๋นผักสลัดนะทุกคน โดมนี้ยังผักต้นน้อยอยู่นะเจ้า นี่ เห็นไหม วัยรุ่นกินผักนะเจ้า อันนี้เปิ้นปลูกยังต้นน้อยอยู่นะเจ้า มันยังบ่โตเตื้อนะเจ้า อันนี้มันจะเป๋นผักอะหยังนะเป๋นเนี่ย ผักสลัด ตระกูลหยังก็บ่ฮู้เนี่ย มันเป๋นหัวขึ้นมาเหมือนกะหล่ำเลยนะเนาะ ผ่อแหมกำเหมือนดอกกุหลาบเลยนะเจ้าทุกคนเนี่ย <laughs> ป้าเวียนว่าเหมือนดอกกุหลาบเจ้า เนี่ย หันผักมาได้ก็ตื่นเต้นตลอดนะเจ้า มันงามจ๋นบ่อยากจะกิ๋นมันเลย เนี่ยทุกคน โอ้ ขนาดนักเลยนะ ย้อนแสงก่อนเนี่ย เดี๋ยวป้าเวียนจะถ่ายตรงนี้ให้ทุกคนได้ก่อน นี่ มาฝั่งนี้สวยงามมากเลย ผักปลอดสารนะเจ้า เพราะว่าน้องเปิ้นเปิดฟาร์มออร์แกนิก ก็คือเป๋นคาเฟ่นะเจ้า ทุกคนมาใช้บริการหรือว่ามารับประทานอาหารตี้นี่ ตี้คาเฟ่นี่จะได้กิ๋นของตี้ปลอดสาร สดจากฟาร์มเลยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปผ่อแหมโดมนะเจ้า อันนี้ผักเขียวนะเจ้า มันเป๋น ผักชนิดนี้มันจะเป๋น
ราชินีของผัก
ราชินีของผักเนี่ย จะเป๋นมาตังแนวญี่ปุ่น ตังหยังปู้นก่อ
ใช่
มืด เหมาะขนาดนักเลยเจ้า ป้าเวียนบ่เกยกิ๋นน้ำปั่นเคียว ป้าเวียนมากิ๋นนี่ ป้าเวียนติดใจ๋เลยนะเจ้าทุกคน
ตะวันออร์แกนิคฟาร์ม
ถ้าใผสนใจ๋อยากจะทดลองมาดื่มเพื่อสุขภาพก็เจิญมาตี้ตะวันออร์แกนิคฟาร์มนะเจ้า ตี้อยู่ตี้อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านนะเจ้า ผ่อก็จะเหมือนไม้ประดับนะเจ้า งามขนาด เอาละเจ้าทุกคน ต๋อนนี้ป้าเวียนก็ได้ปาทุกคนไปชมบรรยากาศในแปลงผักในฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็มาพักผ่อนตรงนี้ ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะเจ้าทุกคน <laughs> ต๋อนนี้เป๋นช่วงเวลาบ่ายนะเจ้า อากาศก็จะฮ้อนหน่อย ป้าเวียนก็จะขอจบคลิปไว้ตี้ตะวันออร์แกนิคฟาร์มนี้นะเจ้า ก็จะมีหลายๆ อย่างตี้ว่าป้าเวียนจะทำนะเจ้า ก็ฝากติดต๋ามต่อๆ ไปนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามช่องวิเวียนคนเหนือ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้าเวียนได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆ ไปนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า